ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมแชมป์ เอ็กซ์ โอ นะครับ วันนี้ก็มาทำซีรีส์ใหม่ชื่อกากไปเทพหรือเทพไปกากยังไงก็ไม่รู้นะครับ
Wow.
วันนี้มาอยู่ที่เกม Line Rangers นะครับ วันนี้มีเราทำซีรีส์กากไปเทพนะครับ อ่าตัวเริ่มต้นของเราคือบาวนักรบนะครับ หรือบาวช้างนั่นเอง ตัวตึงตัวเป้งระดับประจำเดือนระดับประจำตำบลนี้มา ซึ่งรหัสนี้ผมได้มาฟรีนะครับ ซึ่งกาลีไอดีและผมเพิ่งสร้างใหม่ก็รับของนิดนึง นิดนึง นิดนึง แล้วทำไง วันนี้ก็รายการนี้ผมก็อยากให้มันมี อ่า ตัวเก้าดาวโคลัมโบนะครับ นี่ก็คือตู้ล่าสุดตอนนี้ครับ บาวแล้วก็ตัวอะไรไม่รู้นะครับ <laughs> อ่า นี่ก็เป็นคลิปแรกที่ผมทำแบบนี้เนาะ แล้วก็ถ้ามีเสียงพัดลมยังไงก็ขอโทษด้วยนะ อ่า ขอปรับตั้งค่าแป๊บนึง อ่า โอเค อ่า ล้างข้อมูลไป ล้างข้อมูลไปสักแป๊บนึงนะครับ อ่า แล้วเรา อ่า อี พี นี้ก็จะมาเคลียร์ stage stage ยาวๆนะ แต่ตอนนี้ก็ยังไง <laughs> ไอ้ผมครั้งแรกครับที่มาพากย์แบบนี้ก็อาจจะพากย์ตามไม่ทันแหละ อาจจะพากย์ตามไม่ทันที่ผมเล่น ขอโทษด้วยนะครับ อ่า ก็รับ quest ไป อ่า part นี้ซีรีส์ที่ผมจะทำก็คือ จะมาทำแบบเก็บคอลัมโบเท่าที่จะทำได้แล้วก็ทำเก้าดาวใหม่ทุกตัว ผมจะอัดมีวัฒนาการเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ก็ภารกิจอันใหม่นะครับ นี่ก็ภารกิจเจ็ดวัน festival <laughs> เสียเป็นไร <laughs> ใช่ แล้วก็ทำ quest แบบนี้ไปเรื่อยๆ จน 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 จนเก่ง เออ จนเก่ง อันนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ คือผมก็ทำแบบนี้ครั้งแรกแล้วก็ไม่รู้คิดพูดอะไร อ่า ตอนนี้ก็เรียกบาวชาละวันนะเอ้ยบาวชาละวันอะไรคนละตัว <laughs> อ่า บาวชานะ บาวช้าง คนไหนคุณภาพคือไหมอ่า ใช่ โทรศัพท์ผมกากอ่ะ เออ โทรศัพท์ผมมันกากอ่ะ นั่นแหละ ตอนนี้ช่วงแรกก็เคลียร์ quest ยาวๆ แบบยาวๆจริงๆอ่ะ คือแบบ ที่ผมเอาเซตนี้มาใช่ไหม ก็ตัว ตัวที่ผมสุ่มได้อ่ะ ก็คือเกลือมากเลย รหัสนี้คือต้องเป็นตัวเทพของแชมป์ เอ็กโอ แล้วนะครับ คนโด รหัสนี้ก็เป็นรหัสไอดีหลักเลย อ่า ได้เลนี่ เลนี่ อ๋อ เลนี่ก็จะเป็นอาหารให้กับบาวของเราหรือไม่ แค่นั้น นั่นแหละ <laughs> อ่า ให้เอาเนี่ยเพิ่มระดับเนาะ เพิ่มระดับ เขา เขาให้ทำอะไรก็ทำ เขา เราก็ทำตามเขาไปเรื่อยๆอะ นั่นแหละคนดู คนดูอะไร อุ้ยแหลก ช่วงนี้ก็พูดมากครับ พอดีผมปิดเทอมแล้ว ผมเหงามากเลย อ่า เขาเปลี่ยนไปแล้วครับ แบะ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  อ่า คนดูถ้าคนดูอยากเล่นกับผมเหรอทำไงดี เดี๋ยวจะแปะ Facebook ลิงก์ในคอมเมนต์แล้วกันถ้าใครอยากเล่นก็ก็ทักมาได้นะครับ นี่ก็ทีมผมก็มีวงดุริยางค์ มีบาวบาวตัวอะไรก็ไม่รู้ เจมอะเจมแวมไพร์ เซนลี่ แล้วก็บาว บาวนี่เออ บาวช้างอ่าอยู่ไหนฮะ มันธาตุพลังสายพลังธาตุมืดดูดิจะเลือดไปกี่โมงถึงน่ะ ผมก็ ขำนะบางทีผมก็ขำตอนที่ผมเล่น เล่นไปได้ไงก็ไม่รู้ ซึ่งรหัสนี้จะเป็นรหัสตัวดองของแชมป์ อ่า ดองจะเก็บดองโคลัมโบ แล้วก็เอา ถ้ามีรูบี้เหลือก็เก็บเอารูบี้นะ อืม ช่วงนี้ก็เข้าหมดในการฟาร์มนะครับ ขออนุญาตเร่ง speed ตอนตอนที่ผมทำฟาร์มเสร็จเรื่อยๆผมก็จะเร่งไปเรื่อยๆสักคูณสองคูณสามนี่แหละคนดู ในที่สุดฟาร์มเสร็จสักทีนะครับ ยังไงตอนนี้บ่าวตีไป ตีไปยังไงลูก ตีไป ตีบ้านมันไป ตีไป เออ จบแล้วนะครับ อ่า หมดช่วงฟาร์มของเราแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มารับ quest เคลียร์ quest อะไรก่อนนะครับ อี พี แรกก็จะแบบ อืม ก็ทำ quest เก็บ ruby ทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับเนาะเก็บ quest ไป ได้มาอีกร้อยห้าสิบ ruby นะครับ ใช่ แล้วก็ quest หน่อยซิ quest ผสม Ranger นะครับ นี่ก็จะให้เตียงฮุยหรือว่าวงดุริยางค์นะ น่าจะให้แวมไพร์เร็ก ที่เอาแวมไพร์เร็กมานี่ไม่ใช่อะไรนะครับ คือ skill มันผลักได้อะ ตอนนี้ผมอยากได้พลัง อ่า ตัวสายโจมตีทั้งสามธาตุนะ เพื่อจะให้ต่อการง่ายของเรา อ่า คนดูรู้ไหมว่าโคลัมโบนะคือโคลัมโบตัวอะไรอะ หรือว่ามันเป็นมืดแสงหรือเป็นตัว โคลัมโบอนิเมะ ใช่ผมก็ไม่เข้าผมก็เพิ่งกลับมาเล่นอ่ะ ผมก็เลยไม่รู้อะไรมาก <laughs> ใช่ครับ ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วตอนนี้มีคุยเอาเหลือ stage พิเศษเนาะ อ่า ตอนเกมเปิด stage พิเศษมาให้เล่นละ นี่ต้องเคลียร์หน่อย เคลียร์เอา เอ่อเอาอะไรอะขนนกปะ มีขนนกกับขนนกกับเงินใช่ไหมตอนนี้ ใช่น่าจะใช่แหละ อ่า เนี่ยนี่เนี่ยอ๋อเงินเหรอ งั้นก็เร่ง speed อีกสักรอบหนึ่งนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ นี่ก็ช่วงท้าย ช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับ ก็ใครที่ชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับ นี่ก็เก็บของนิดเก็บของหน่อย อ่าพรุ่งนี้มีคาดว่าจะทำพีร้อย ต้องดูก่อนนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ งานไม่ค่อยเยอะ งานไม่ค่อยเยอะเลยงานเยอะจะตายพรุ่งนี้มี งานบ้าน เอ้ยไม่ใช่งานบ้านดิงานโรงเรียนงานวิทยาลัยคนดู เดี๋ยวก่อนไปขอจัดสักสองตัวใบ สองตัวสองตัวใบคืออะไรวะสองรอบไหมคนดู สองรอบนี้ก็เท่ากับห้าสิบคูณสองครับก็คือหนึ่งร้อยรูบี้นะครับ ยังไง ตอนนี้ไอแชมป์สุ่มไปแล้วยังไง ครั้งแรกในรังเพลิงได้อะไรได้เห็ดน้อยเจอกันครับจุ๊บ